โอเคมาทดสอบสมองกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนักเรียนตัวอย่างของผมนะครับ อาจารย์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี นะครับ มีปัญหาในเรื่องของการแยกประสาทไม่ค่อยได้ coordination มือกับเท้าไม่ค่อยได้ มันไม่ค่อยสัมพันธ์กัน ใครทำได้ลองทำตามดู นะครับ เป็นยังไงฮะ งงปะ งงนิดนึงนะครับ เอามือชิด ยกขาชิด คราวนี้มืออยู่ที่เดิมแต่ขากว้างขึ้น ขากว้าง และทำสลับกัน พอขาชิดปุ๊บ มือกว้าง พอมือกว้างปุ๊บสลับมือชิด ขากว้าง ขาชิด มือกว้าง เป็นไงฮะ เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ ลองทำดูนะครับ ฝึกหน้าท้องฝึกขาด้านในลองฝึกดู ไม่ยากนะครับ ยกขาให้สูงเท่าสะโพกตรงๆ นะครับเอาลองดูใหม่ให้โอกาสใหม่ลองทำไปพร้อมๆกัน นะครับ ได้ไหม เทคนิคง่ายๆ เอาเทคนิคไหมเอาเทคนิคให้ผมสอนไหม ให้โฟกัสอย่างเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่นมือไม่ต้องสนใจ สนใจแค่ขาก่อน นะครับ ถ้าเราทำไม่ได้แสดงว่าเรางงหรือว่าเราหมดแรงนะครับ ตอนนี้อาจารย์หมดแรงด้วยนะ เพราะฉะนั้นบอกไม่ได้เลยว่า งงหรือเปล่าหรือว่าหมดแรงอาจารย์บอกว่าทั้งงงทั้งหมดแรง เพราะว่ายกขาขึ้นไม่ได้ นะครับ ให้โฟกัสที่ขาพอขากว้างก็ให้ทำมือตรงข้ามกัน เน้นเน้นขาไปก่อนพอขาชิดมือกางออกทันที นะครับ พอขากว้างมือชิดอะไรเงี้ย ถ้าเราโฟกัสสองอย่างเราจะงงอ่าลองดูก่อนง่ายๆ นะครับทำได้ไหมคิดว่าวันนี้ผมจะได้กี่เซตอ่ะทุกคนคิดคิดว่ายังไงดู รอดปะละ บอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับ และอาจารย์เริ่มหมดแรงแล้ว เล่นมาจะหกสิบนาทีแล้วเนี่ย นะครับเอาลองดูรอบนี้ได้ไหม นับ กางแล้วก็หุบนับเป็นหนึ่งโอเค ลองดูซิว่าไหวไหม กางแล้วก็หุบ นับเป็นนับเป็นอะไร นับเป็นสองสองอาจารย์งงไหมอาจารย์งงอ่าสองนี่คือผมไม่ได้ speed นะ ไปเรื่อยๆตามธรรมชาติ เอ๊บสามเริ่มเข้าที่ละ เริ่มเข้าที่ละ ไป เอ๊บเอ๊บ มา ขาขาตรงกว้างอาจารย์มือชิด ขากว้างมือชิด ขากว้างสี่อ่ะลองดูซิอ่ะได้กี่ครั้ง ได้กี่ครั้ง อาจารย์ผมว่าน่าจะหมดแรงนะเพราะยกขาไม่ขึ้นเห็นไหม หมดแรงนะครับไหนไหนจะเหนื่อยด้วยหมดแรงด้วย สี่แล้วอ่ะนับต่อเอ๊บ มา ห้าเห็นไหมยิ่งเล่นเราจะยิ่งเก่งขึ้น ไม่มีใครทำไม่ได้ครั้งแรกแล้วครั้งที่สองจะทำไม่ได้ นะครับห้าแล้วเห็นไหม ห้าแล้วยังไงต่อ มา มาหกนะครับหกโอ้โหเป็นยังไงฮะ หกเลยขายกไม่ขึ้นแล้วคือท้องเขาไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย over game over ไม่ over นะเนี่ยไม่ยอมนะเนี่ยหกแล้วยังไง สู้นะเนี่ย มา เจ็ด โอเค ฮึบ แปดโอ้จิตใจอาจารย์แข็งแกร่งนะอาจารย์ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้แปดโอเคพอก่อนไหมพอก่อนพอก่อนจริงๆอาจารย์ได้โอกาสนั้นใหม่เสมอเอาลองดูไป ปึ๊บปึ๊บนับหนึ่งรอบนี้ดูดีนะดูดี ปึ๊บ ปึ๊บ นับสองเอาลองดูสิ มาเล่นให้เด็กมาดูอาจารย์สามเป็นไง เป็นไง สี่ไม่ธรรมดา ยากกว่านี้ก็ผ่านมาละ ห้าวิ่งสิบโลก็วิ่งมาละ สบายมากหกเริ่มละเริ่มงงแล้วครูเริ่มงงละ เจ็ดอาจารย์ไปเล่นให้เด็กมาดูสักสิบครั้งไป แปดแปดอาจารย์ถ้าอาจารย์ยิ้มแสดงว่าเริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละแปดละมา อย่าให้เสียชื่อครับมา ฮึบปึ๊บปึ๊บเก้าโอ้โหโอ้เป็นยังไง เก้าก็โอเคเกือบไม่รอดนะครับถือน้ำหนักหน่อยละกัน advance เล่นให้เด็กมันดู เป็นไงครับดัมเบลสองกิโลจริงๆสามารถเพิ่มความยากได้นะครับนับสองถูกไหมน่าจะถูกนะ สามอาจารย์ใจเย็นครับใจเย็นเอ๊บสี่โอ้โหพอเครื่องติดแต่ไปเลยห้าหายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆหก นะครับ เจ็ดเห็นไหมเปรียบเทียบกับคลิปแรกไหม โปรเยอะเลย แปดเก่งกว่าเดิมเยอะผมไม่ต้องสอนแล้ว เก้า เก้ายังไงครับจะเก้าไหมจะเก้าต่อหรือยังไงเก้าแล้วมา เฮ้ยสิบโอ้โหลวนๆนิดนึง เอายังไงต่อโอ้โหสิบเอ็ดสู้นะเนี่ยเอาเท่าไหร่อาจารย์เท่าไหร่ สิบสองไหม โอ้โหลองไปฝึกกันดูนะครับอย่าว่าแต่อาจารย์งงเลย วัยรุ่นก็งงเหมือนกันนะครับยากอยู่เหมือนกันมึนหัว